รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป้าหมายทางซ้ายหนึ่งนัดพร้อม
แรกก็แอบกังวลนิดนึงค่ะว่ามันจะน่ากลัวอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่เราเข้าเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยเราได้ยินข่าวเสมอเลยว่าชายแดนภาคใต้อะค่ะมันน่ากลัวมากๆแล้วก็มีเหตุระเบิดมีเหตุ ผู้ไม่หวังดีกับประเทศชาติของเรา หลังจากที่ได้สมัครแล้วก็ลงมาค่ะเรารู้สึกว่าเราได้ทำงานกับพี่น้องชาวมุสลิมอะค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าน่ารักมากๆค่ะแล้วก็ไม่เป็นอย่างภาพข่าวที่ได้ออกทางทีวีหรือทางโทรทัศน์ที่เราได้เห็นเลย
หนูคือมีความตั้งใจอยู่แล้วค่ะ คืออยากมาปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เหมือนกับว่าเป็นความตั้งใจแรก ความตั้งใจเดียว แล้วก็ความตั้งใจหลักค่ะ คือก็คืออยากลงมาปฏิบัติงานในสามจังหวัดภาคใต้นี้เป็น คือหนูมีความรู้สึกว่า หนูอยากทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แล้วก็หนูไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้จะบอกว่าอาชีพอื่นไม่สามารถทำเพื่อส่วนรวมได้นะคะ แต่ส่วนตัวคือชอบทางนี้ค่ะ แล้วก็อยากมาทำประโยชน์ในส่วนนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า หนึ่งครั้งของลมหายใจอะค่ะ ของชีวิตนี้ก็คืออยากตอบแทนแผ่นดินสักครั้งหนึ่งแค่นั้นเลยค่ะ
ทุกทหารพรานหญิงอะค่ะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยยังไงความอ่อนแอแล้วก็ต้องมีอยู่แล้วความกลัวอะไรก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันได้สัมผัสจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นคือความอดทนค่ะ
ความอ่อนโยนในความเข้มแข็งภาพของการฝึกทบทวนของเหล่าทหารพรานหญิง คือส่วนหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน ตัวแทนของความกล้าหาญและความเข้มแข็งในกองทัพไทย ที่ได้รับการฝึกฝนและเตรียมพร้อมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในด้านความมั่นคง และการป้องกันประเทศ เช่นเดียวกันกับเหล่าทหารพรานชาย และนี่ก็คือบทบาทหน้าที่ของทหารพรานหญิง หญิงแกร่งแห่งด้ามขวานไทยชายแดนใต้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ของทหารพรานหญิงค่ะซึ่งตอนนี้นะคะพี่ซ่อนอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง นะคะมาดูบทบาทหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเหล่าทหารพรานหญิงว่าเขามีบทบาทหน้าที่อย่างไรและคอยปกปักรักษาพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคุณผู้ชมคะการปฏิบัติหน้าที่ของน้องๆทหารพรานหญิงนั้นนะคะการปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างนั้นค่ะเทียบเท่าเปรียบเสมือนชายไทยเลยค่ะเดี๋ยวเรามาได้เห็นกันนะคะว่าหน้าที่ของผู้หญิงเรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งในพื้นที่ผู้ที่คอยอุทิศกายอุทิศใจให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราได้เกิดความสันติสุขนั้นเขามีหน้าที่แล้วก็เขาฝึกอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันค่ะ
บทบาทหน้าที่ของทหารพรานหญิงที่นี่นะครับหลักๆเลยจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานด้านการเมืองครับในพื้นที่งานด้านการปฏิบัติด้านกิจการพลเรือนครับที่จะมีการช่วยเหลือประชาชนงานช่วยเหลือภัยพิบัติงานช่วยเหลือรวมถึงจิตอาสาภาคประชาชนด้วยนะครับ รวมไปถึงงานด้านการประชาสัมพันธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานด้านประชาสนเทศ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยของกองทัพบก แล้วก็งานเสนาสนเทศคืองานด้านประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ของหน่วยเนี่ยให้กับหน่วยทหารเองได้รับทราบครับ
ทหารพรานหญิงกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ได้จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมจำนวน สี่ กรม ตามคำสั่งกองทัพบกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังเฉพาะกิจของกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี และเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยทหารพรานในกองทัพไทยที่มีความสำคัญในการปฏิบัติตามแนวชายแดน เหล่าสตรีบอบบางเหล่านี้ล้วนได้รับการฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งความเข้มแข็งด้านร่างกาย จิตใจ รวมถึงการใช้อาวุธ เช่นเดียวกับชายไทย เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในด้านความมั่นคง และปกป้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ความเด็ดเดี่ยว ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ และความอ่อนโยน ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ทำให้เหล่าทหารพรานหญิง มีความสำคัญในการเป็นตัวแทนของความเท่าเทียม และความสามารถของผู้หญิงในกองทัพ ที่มีความพร้อมเป็นทัพหน้าในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และยืนเคียงข้างชายไทยอย่างภาคภูมิใจ และทุกเช้าของแต่ละวัน เหล่าทหารพรานหญิงและชายต้องเคารพธงชาติ พร้อมกับการฝึกทบทวน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันเหตุ หากเกิดกรณีฉุกเฉิน จะได้มีการเตรียมรับมือได้ทันท่วงที
ขวาอัน
แถว ตรง แสดงความเคารพธงชาติตรงหน้าวันที่ฮัท ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนไม้รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี ถ้าเลิงประเทศจะไทยทวีไม่ใช่ชโย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ของฐานพรานหญิงค่ะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลเป็นผู้หญิงที่เสียสละมากๆเลยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วทหารพรานหญิงอ่ะถ้าถามว่าฝึกหนักไหมฝึกหนักแล้วถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่วันนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งภารกิจของทหารพรานหญิงที่หน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่ยี่สิบสองนะคะสวัสดีค่ะน้องหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องหญิงถือว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยพี่ซ่อนอยากจะให้น้องหญิงได้เล่าว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไงก่อนเลยเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลย
ใช่
เริ่มต้นเลยหยินเป็นอ่าลูกจ้างบริษัทเอกชนทั่วไปนี่แหละค่ะแต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อเป็นทหารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
ก็มีช่วงที่เราจะอ่ะช่วงเศรษฐกิจด้วยนะคะ มันจะมีช่วงที่เราจะอยากรู้สึกอยากเปลี่ยนงานบ้างอะไรบ้าง คุณพ่อก็เลยบอกว่าลองไปดูไหมมันมีอะไรมากกว่าที่คิด ก็เลยชวนไปสมัครทหารพรานหญิง
ไม่ใช่คนในพื้นที่
ไม่ใช่เลยค่ะ
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอ้โฮ แล้วเราได้ลงมาในพื้นที่เนี่ยกี่ปีแล้ว
ตอนนี้ หก ปีแล้วค่ะ
ก็คือว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลย หนึ่ง ไม่ได้แบบมีพื้นฐานของทหารอะไรเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
แล้วก็มาลงมาเลย
ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยว่าจุดประกายนอกจากที่คุณพ่อให้มาลองแล้ว ถ้าเราไม่อยากทำเราก็ไม่ เราต้องไม่มาสมัครถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรคือจุดประกายที่เอาละวะ
ใช่ค่ะ
ต้องลองดูสักครั้งหนึ่งที่จะลองมาเปลี่ยนดูอะค่ะ
ค่ะ ความสงสัยค่ะ
อืม
สงสัยว่า อ้าว แล้วทหารพรานหญิงเนี่ยปกติแล้วเขาทำอะไร
อา
แค่เห็นเป็น อ่า ทหาร อ่า เขียวลายพราง เขาก็จะมีในส่วนที่เขาทำเป็นงานธุรการ
ค่ะ
งานการเงิน
อืม
แล้วถ้าเราลงมาเนี่ยเราต้องทำอะไร
อืม
แบบเดียวกันไหม อันนั้นคือเริ่มจากความสงสัยค่ะ
ค่ะ อืม
ความสงสัยเลย
แล้วก็ได้ไปสมัคร
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราไปสมัครอยากจะให้เล่าให้พี่ส้นฟังว่าสมัครยังไงแบบไหนใช้วุฒิอะไรสมัครณตอนนั้น
อ๋อทหารพรานตอนนั้นเนี่ยเริ่มรับสมัครตั้งแต่ มสาม เลย ถ้าหก
ค่ะ
ปีที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ตั้งแต่
อืม
มหก
อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนสูงตั้งแต่
แล้วก็ไปสมัคร
ร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปสมัครที่ อ่า ของหญิงอยู่ส่วน อ่า อีสาน หญิงก็จะไปสมัครที่ตรงโคราช
อืม อืม
ค่ะไปที่โคราชแล้วก็เข้าไปสมัครที่นู่น
แล้วพอสมัครเสร็จปุ๊บ เขามีการทดสอบหรือว่าสอบยังไงไหมคะ กว่าที่เราจะแบบได้มาเป็น
มีค่ะมี มีการทดสอบมีการทดสอบร่างกายค่ะ
เขาทำอะไรบ้าง
มีการทดสอบร่างกาย
อืม
มีการวิ่ง มีการดันพื้น
อืม เหมือนผู้ชายเลย
อ่า แบบเดียวกันเลยค่ะทุกอย่างเลย
แล้วเราเคยทำอย่างนั้นมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ไม่เคยค่ะ
แล้ว
ไม่เคยแล้วก็ต้องฝึกค่ะอันนี้ได้ได้ได้
อ๋อฝึกก่อน
ได้ดู อ่า คุณสมบัติมาก่อนแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างตอนไปสอบอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลย
อ๋อ
อ่ะ ลองดู
ก็เลยลองดูแสดงว่าใช้เวลาฝึกตัวเองจากที่ไม่เคยทำ
ค่ะ
ฝึกแล้วก็ก่อนมาสอบเนี่ยประมาณระยะเวลา
สามถึงหก เดือนค่ะ
โอ
คือให้เตรียมตัว
้
เพราะว่ามีการคุยกับคุณพ่อ แล้วก็คุยกับที่บ้านแล้ว
อืม
ว่าถ้ามาก็จะต้องมีการเตรียมตัว เตรียมสภาพร่างกาย แล้วก็
อืม
ความรู้เบื้องต้นที่เขาจะสอบสัมภาษณ์
อืม แล้วพอสอบเข้ามาแล้ว พอได้มาเป็นแล้ว ก็คือจะต้องไปฝึกอีกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแตกต่างไหมจากที่เราฝึกเอง แล้วพอได้เรามาเป็นแล้วต้องไปฝึกอีกฝึกยังไงบ้างตอนนั้น
แตกต่างโดยสิ้นเชิงค่ะแบบเดียวกันกับผู้ชายทั้งหมด มีการฝึกการใช้อาวุธเบื้องต้น
อืม
มีการยิงจริงค่ะ
อืม อืม
การมีการฝึกความอดทน แถวตรง ทุกอย่าง ระเบียบวินัย
อืม
แบบเดียวกันหมด
เอาจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ลึกๆเลย กลัวไหม เพราะผู้หญิงอ่ะจะต้องแบบเรียบร้อยนุ่มนิ่มใช่ไหม แต่นี่จากที่คนไม่เคย อ่ะไม่เคยฝึกแล้วหนึ่ง ไม่เคยถืออาวุธ จะต้องมาทำอะไรพวกเนี้ยเรา
ค่ะ ทั้งกลัวแล้วก็ทั้งงอแง
อ๋อ นั่นไง
ก็น่าจะเป็นกันทุกคนค่ะ แต่พอได้
ค่ะ
พอได้อยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วอ่ะ มัน
อืม
ต้องยอมรับเลยค่ะ คิดย้อนไปเลยว่ามีรุ่นพี่หลาย ๆ ท่านที่เขาสมัครเข้ามาก่อน
ค่ะ
คือก็ยอมรับเลยค่ะ จิตใจเขาต้องเสียสละมาก ๆแล้วก็ต้องอดทนมาก
อืม
ๆ ด้วย
ต้องฝึกอยู่ประมาณช่วงเวลาเท่าไรคะ ถึงพร้อมที่จะลงพื้นที่แล้วแหละ
อ่า สามสิบ วันค่ะ
แค่เดือนเดียวเอง
ค่ะ หนึ่ง เดือน
โอ้
ทั้งฝึกระเบียบวินัยนะคะ ฝึก อ่า การยิงปืน การใช้อาวุธทุกอย่างเลย
แต่เป็นหนึ่งเดือนที่เรียกได้ว่า
สามสิบวัน เข้มข้นค่ะ
สุด ๆ อืม แล้วพอเราได้ฝึกเรียบร้อยแล้ว
แต่เช้าจนค่ำ
ผ่านเรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ที่ได้มาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อะ มาอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบสอง เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ คือจะต้องมาหรือว่าเราเลือก หรือว่ายังไงคะ?
อ่า ทราบอยู่แล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับการบรรจุเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง เนี่ย
อืม
เราจะต้องมาปฏิบัติหน้าที่ที่ สาม จังหวัด
อ๋อ หมายความว่า คือทุกคนถ้าไปสมัครในส่วนของ ยี่สิบสอง จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยว่า หนึ่ง ไม่ใช่คนในพื้นที่แล้วแหละ
ค่ะ
แล้วกับเหตุการณ์ข่าวต่าง ๆ ที่ออกทางสื่อ Social สื่อทางทีวีทั้งหลายอะ หนึ่ง เลยพี่ส้นเชื่อว่า ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่อะจะต้องหวาดกลัวแน่นอนกับในข่าวเหตุการณ์
ค่ะ
แต่เนี่ยเรามาในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วย เป็นทหารพรานด้วย
ค่ะ
จะต้องมาดูแลปกป้องเป็นยังไงบ้าง?
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกกลัวค่ะ กังวลหลายอย่างเหมือนกัน ก็มีการหาข้อมูลหาอะไร แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็เป็นห่วงนะคะแต่เขาก็บอกว่าลองลงมาดูเผื่อว่าเราจะช่วย
อืม ๆ
หรือว่าจะได้สัมผัสในความสงสัยของเราว่ามันตอบคำถามได้ไหม
อืม
ว่ามันเป็นยังไง ก็มาทั้งที่ยังกลัวแล้วก็สงสัยนั่นแหละค่ะ
อืม
มาตอบคำถามที่นี่
อืม อืม แต่นี่ก็หก
ค่ะ
ปีแล้วจากที่ได้มาอยู่ในพื้นที่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับวันแรก หรือว่ากับการที่เราได้ดูจากข่าว ยังไม่เคยได้มาสัมผัส แต่พอเราได้มาถึง
ค่ะ
เอาช็อตแรกเลยนะที่เราได้มาถึงเป็นยังไงบ้างคะ?
ช็อตแรกก็ต้องบอกว่างงค่ะ เพราะว่าความที่ตัวเองเป็นพลเรือนไม่เคยเจอแบบนี้ลงจากรถทหารมาถึงก็ต้องเก็บของเข้านอนที่โรงนอนพร้อมเพื่อนๆ
อืม อืมๆ อืม อืม อือฮึ
ก็ยังคิดอยู่ว่า อ๊ะ เขาจะให้เราทำอะไรนะ
อือฮึ
มันจะมีการเข้าเวรยาม
ค่ะ
เข้าเหมือนกันกับผู้ชายทุกอย่างค่ะ มีการเปลี่ยนผลัดเวรยาม
อืม
มีการ อ่ะ ออกการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ
อืม
เพราะว่าลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ย ที่นี่ความแตกต่างด้านศาสนาและวัฒนธรรม
อืม
ในสังคมพหุวัฒนธรรมของเรานะคะค่อนข้างที่จะไม่เคยเรียนรู้เลย
ค่ะ อืมๆ
มาถึงก็ต้องมาเรียนรู้ที่นี่
อืม
ค่ะ
แล้วพอได้อยู่ไปเนี่ย หก ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง ภาพวันนั้นกับความรู้สึก ณ ตอนนี้
เปลี่ยนไปเลยค่ะเปลี่ยนไปเลยถ้าไม่นับรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความไม่เข้าใจหรือว่าความขัดแย้งที่ความไม่เข้าใจที่ไม่ตรงกันนะคะ
อืม เปลี่ยนไปยังไงคะ? อืม
ก็คือที่เนี่ยน่ารัก แล้วคนที่เนี่ยต้องการความช่วยเหลือค่อนข้างอย่างมาก
อืม อืม
เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ก็ยังมียากจนในพื้นที่เนี้ยต้องการคนที่ต้องมาดูแลพวกผู้ยากไร้ เด็กๆหลายคนก็ยังไม่ได้รับการศึกษา คือพอได้ลงไปสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ยินรู้สึกว่า เขาก็ไม่ต่างจากเราเลย ความแบ่งปันเอื้อเฟื้อยังน่ารักยังสวยงามเพียงแต่ว่าความเจริญก้าวหน้ามันยังมาไม่ถึง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ได้ลงไปช่วยในจุดนั้น
ค่ะ
ความเสียสละของเหล่าทหารพรานหญิงที่มีอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ อดทน พร้อมที่จะเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองแล้ว การใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง เพื่อมาเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมของพื้นที่ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของเหล่าทหารพรานหญิง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนมาจากทางภาคอีสาน ซึ่งต่างจากบ้านเกิดของทหารพรานหญิงทุกนายที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่กรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคอีสาน ทำให้ทหารพรานหญิงที่มาประจำการในพื้นที่ต้องมีการปรับตัวและเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ แต่สิ่งที่ทำให้เห็นแล้วว่าหญิงแกร่งเหล่านี้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และคอยช่วยเสริมทหารพรานชายในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ในทุกครั้งเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้น โดยอาศัยความเป็นธรรมชาติของความเป็นหญิง นั่นก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยน ทำให้สามารถเข้าถึง และเป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น
ครับหน่วยทหารพรานกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง เนี่ยครับ เป็นกรมทหารพรานที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยของกองทัพภาคที่สองเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันคือกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม และกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ครับ ซึ่งกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง เนี่ยได้จัดตั้งขึ้นมาและลงมาปฏิบัติงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับก็หลักๆในการที่จะลงมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ครับก็เราจะมีการฝึกอบรม ของ เจ้าหน้าที่ทุกคนครับทั้งชายและหญิงครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติงานด้านการเมืองงานด้านกิจการพลเรือนรวมถึงงานด้านการปฏิบัติการจิตวิทยาด้วยซึ่งก็จะพ่วงไปในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ของคนในพื้นที่ที่นี่ด้วยครับเพื่อให้ได้รับทราบครับก่อนที่จะลงมาที่นี่ครับ ฐานพรานหญิงที่นี่เนี่ยการทำงานจะแตกต่างแน่นอนครับกับฐานพรานชายฐานพรานหญิงที่นี่เนี่ยจะทำงานในการปฏิบัติงานเชิงรับครับจะเป็นการสนับสนุน หน่วยในภาพรวมในการปฏิบัติงานครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การปฏิบัติงานด้านการเข้าถึงพี่น้องประชาชนสตรีเด็กผู้สูงอายุรวมถึง กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ครับเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่เราไปภารกิจหมอเดินเท้าเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไปพบกลุ่มเปราะบางซึ่ง เราเนี่ยก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่นี่รวมถึงการสร้างความเข้าใจ ให้กับประชาชนครับซึ่งมันเป็นหัวใจหลักที่นี่ในการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสิ่งสำคัญคือการสร้างความเข้าใจให้กับคนที่นี่นะครับเพื่อที่จะได้ลดช่องว่างของความไม่เข้าใจแล้วก็จะได้มีการพูดคุย ให้ชัดเจนกันมากขึ้นนะครับในเรื่องของการไม่ให้เกิดความรุนแรงครับ
ช่วงปีที่ผ่านมามีเหตุระเบิดแล้วก็กราดยิง แล้วก็จะมีเด็กน้อยที่โดนลูกหลง น้องเพิ่งจะสามขวบเองค่ะแล้วก็สะเก็ดระเบิดเจาะไปที่ปอด
อืม
แต่ไม่สามารถเอาสะเก็ดระเบิดตัวนั้นออกมาได้
อืม
ซึ่งน้องน่ะออกไปกับคุณพ่อ แล้วก็ไปซื้อขนม แต่พอไปแล้วตัวหญิงเองเนี่ยจะต้องไปทำข่าว แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าคนในพื้นที่เราได้รับ
อืม
ผลกระทบยังไง ไปเจอน้อง น้องยังเล็กอยู่มากค่ะ แต่น้องก็ยังสดใสและน้องก็ยังสู้วันที่หญิงเข้าไป
อืม
แต่ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ย แทบจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยว่าความรุนแรงนี้ทำไมเขาต้องเป็นคนได้รับด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่น้องได้ประสบมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเราแบบไปพูดคุยกับคนที่บ้านยังไงคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ แน่นอนว่าลูกอยู่ทางนี้พ่อแม่อยู่ทางนู้นแล้วพอเจอเหตุการณ์พอรู้ว่าเราก็อยู่ในในนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราจะสร้างความมั่นใจให้เขาแบบหายกังวลหายเป็นห่วงตรงนี้ยังไงบ้าง
ในภาพข่าวที่ออกไปก็ต้องยอมรับอะค่ะ แน่นอนว่าใครก็ต้องกลัว เพราะว่ามันดูไม่ปลอดภัย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกพ่อกับแม่อย่างนี้ค่ะว่าเรามีส่วนช่วยเขานะ ถ้าเราอยู่ได้เราช่วยเขาได้นะ
อืม
เรายังกลัวขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในพื้นที่จริงๆเขาไม่สามารถไปไหนได้เนี่ย ใครจะช่วยเขา ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีไหมที่แบบว่าความรู้สึกแบบ ไม่อยากไม่อยากทำแล้วหน้าที่ตรงนี้อยากจะกลับแล้วมีไหม
ความรู้สึกไม่อยากทำ แล้วก็ มันจะมีบางช่วงค่ะที่แบบว่าเราจะต้องแบบคอยเฝ้าระวัง มีการออกงานข้างนอกบ้าง กลับมาทำงานข้างในบ้าง มีค่ะสภาพร่างกายคนหญิงเชื่อว่าคนต้องล้าแน่นอน เหนื่อยแน่นอน แต่มันเป็นแค่แวบเดียวค่ะ แวบเดียวเท่านั้น แล้วมันก็หายไป เพราะว่าพอเราลงพื้นที่ปุ๊บ ช่วยเขา เขาแค่ขอบคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาพูดภาษาไทยได้ไม่ชัดเลย แล้วก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าต้องพูดอะไรได้มากกว่านี้
และนี่ก็คือความในใจของผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีหัวใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว พร้อมยืนหยัดที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นตัวแทนของเพื่อนๆเหล่าทหารพรานหญิงทุกคน ที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีต่อไป
หนูก็รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เสียสละและอุทิศ ตนให้กับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
หนูพยายามสอบที่จะลงมาอยู่ภาคใต้ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ หนูสอบทั้งหมดสี่ครั้ง แล้วก็ก็คือครั้งสุดท้ายก็เป็นของสองสองนี่ค่ะ ที่ได้ลงมาที่นี่ ก็คือตั้งใจไว้แล้วค่ะ ก็อยากมาในที่ตรงนี้ค่ะ
อีกหนึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของทหารพรานหญิงนั่นก็คือการตั้งด่านตรวจ ซึ่งการทำหน้าที่ตรงนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้ชายไทย ทั้งต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อน หรือแม้แต่บางครั้งฝนตก รวมถึงความเสี่ยงที่ไม่อาจควบคุมได้ เราไม่รู้เลยว่าวินาทีนั้น นาทีนี้ ชั่วโมงไหน หรือวันไหน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งด่านตรวจเพื่อสกัดกลุ่มคนไม่หวังดี ที่อาจเล็ดลอดแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ อาจทำให้กลุ่มทหารพรานหญิง ผู้ที่คอยทำหน้าที่ด่านหน้า อาจได้รับความเดือดร้อน หรือเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้ก็ตาม แต่สิ่งที่พวกเธอทั้งหลายต่างยืนหยัด และมีใจที่มุ่งมั่น ไม่หวั่นต่ออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หมอเดินเท้า ทุกย่างก้าว ไปทุกที่ที่พี่น้องประชาชนบาดเจ็บ เจ็บป่วย ชุดหมอเดินเท้าทหารพรานหญิงและทีม ก็พร้อมที่จะไปอย่างรวดเร็ว เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยของประชาชน และสิ่งที่ทหารพรานหญิงทำได้ดี และสามารถเข้าถึงตัวผู้ป่วย เนื่องจากเป็นสุภาพสตรี สามารถทำให้ทหารพรานหญิง เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนในชุมชนและได้ใจคนในพื้นที่ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นกับบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เมื่อไหร่พวกเธอได้สวมใส่ชุดเครื่องแบบสีดำ ความอ่อนโยนอ่อนหวานก็มาพร้อมกับความเข้มแข็งและแข็งแกร่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลพื้นที่ ดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งในแต่ละวันนั้นพวกเธอไม่สามารถรู้เลยว่าจะพบเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้าย แต่สิ่งที่พวกเธอเหล่านี้รู้และมีใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ นั่นก็คือประโยชน์สุขของประชาชน และความสงบสุขสันติสุขของพื้นที่ แม้ว่าจะต้องปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยง เสี่ยงเป็น เสี่ยงตาย แต่พวกเธอก็ไม่เคยคิดทิ้งบ้านหลังที่สอง ที่พวกเธอเหล่านี้ได้ตัดสินใจลงมาปฏิบัติหน้าที่ และอาศัยอยู่ ความเสียสละและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงตัวเล็กๆเหล่านี้ คือเหล่าผู้กล้าแห่งกองทัพบก ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ เพื่อความสงบสุขและสันติสุขให้กลับคืนพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ให้ปลายด้ามขวานไทยมั่นคงและยืนหยัดต่อไป
ผมคิดว่ามันก็เป็น เซลล์เซลล์หนึ่งที่สำคัญครับที่ทำให้เกิดสันติสุขได้เพราะว่าการเป็นพหุสังคมวัฒนธรรมเนี่ย มันไม่ได้แบ่งเพศไม่ได้แบ่งชนชั้นไม่ได้แบ่งศาสนาครับรวมถึงในปัจจุบันเนี่ย โลกาภิวัตน์ของเรามันก็แทบจะไม่ได้แบ่งแยกแล้วว่าชายหรือหญิงจะต้องทำอะไรได้ไม่ได้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่พัฒนาไปสู่อนาคตได้เป็นอย่างดีว่า ผู้หญิงเนี่ยเพศสภาพที่เป็นหญิงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำงานได้แบบฐานชายได้ทุกอย่าง
จริงๆถ้าถามว่ากลัวไหมก็กลัวทุกวันแหละค่ะแต่ว่า เราสามารถอยู่ร่วมกันได้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำออกไปอะอย่างน้อยพี่ๆพี่ๆประชาชนนะคะได้เห็นแล้วก็รับรู้ได้อย่างน้อยเขาก็ น่าจะไม่ทำอะไรเรานะหนูว่า
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งค่ะผู้ที่เสียสละทั้งแรงกายแรงใจนะคะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความสันติสุขความสงบสุขเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้กับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง โดยเฉพาะทหารพรานหญิงในวันนี้ค่ะครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการใต้สันติสุขนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกิจกรรมอะไรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ